สวัสดีค่ะ Good morning. Determiner คำกำหนดนามตอนที่ ห้า หัวข้อที่ แปด นะคะ A an ไม่ใช้กำหนดนามเอกพจน์ที่กล่าวครั้งแรก และมีวลีหรืออนุประโยคที่ระบุเฉพาะเจาะจง ให้ใช้ the กำหนดนามนั้นนะคะ เช่น Yesterday I saw the dog that catch the cat. เมื่อวานนี้ฉันเห็นสุนัขที่ไล่กวดแมว หัวข้อที่ เก้า The ใช้กำหนดนามที่คู่สนทนารู้จักคุ้นเคยดี เช่น A พูดว่า Where is the vacuum cleaner? เครื่องดูดฝุ่นอยู่ที่ไหน B ตอบว่า It was in the kitchen. มันอยู่ในครัวนะคะ The ใช้กำหนดนามที่คู่สนทนารู้จักดี A กับ B รู้จักเครื่องดูดฝุ่นดี ก็ใช้ the กำหนดนามที่คู่สนทนาคุ้นเคยรู้จักดี ก็โชคดีมีทรัพย์ไม่เจ็บไข้นะคะ Good luck and good health to be rich. สวัสดีค่ะ Good morning.